วัดสว่างอารมณ์หรือว่าวัดถ้ำศรีทน เฮาสิพามาเบิ่งนำพี่น้อง พาเข้ามาดูเนาะ เข้ามาในวัด ก็สิมี อ่าพระพุทธรูปองค์บักใหญ่ พระพุทธรูปที่อยู่ ทางซ้ายมือเฮานี่ล่ะ มื้อนี้เป็นบรรยากาศที่ บรรยากาศที่ครึ้ม ครึ้มครึ้มเหมือนหน้าหนาวมากๆเลย ก็คือหน้าหนาวนะพี่น้อง เนาะ
ลมพัดแห้งแห้ง
หน้าหนาวจริงๆลมพัดว่ายว่าย อ่าพูดนะเบิ่งแล้วต้นไม้นะพี่น้องนะ ดูต้นไม้ เบิ่ง หลวงพ่อพระโตโคตมะอ่า ชื่อหลวงพ่อพระโตโคตมะ อ่าอยู่วัด ถ้ำศรีทน อำเภอปากคาด จังหวัด ปากคาดอยู่ไสนอ ปากคาดนี่อยู่หนองคายนะ <laughs> ลืมแล้วปากคาดนี่จะอยู่หนองคายนะพี่น้องเนาะ อ่า ปากคาดนี่จะอยู่หนองคาย พูนถ้ำเลยพี่น้อง ถ้ำเดี๋ยวว่าสิขึ้นไปเบิ่ง อ่าพาขึ้นไปเบิ่งเนาะ เทิงๆหัวเนาะ อันนี้ก็คือ อ่าบรรยากาศภายในวัดเนาะบรรยากาศ ปากคาด ปากยิ้มวัดถ้ำศรีทน อ่า เนี่ยเบิ่ง จะเป็นโขดหินธรรมชาติพี่น้อง อันนี้จะเป็นโขดหินที่เป็นธรรมชาติ แต่ว่าทางในก็เข้าไปได้อยู่เด้ <coughs> มันก็ให้เขาไปเบิ่งอยู่เนาะทางในเนาะ เดี๋ยวเราจะบ่ขึ้นไปทางใน เราก็สิเลาะเบิ่ง อ่า พื้นที่รอบๆ พื้นที่รอบๆ อันเป็นหอระฆังนี่พี่น้องมาเบิ่งหอระฆังเนาะ อ่าเพิ่นทำด้วยอะไรเนาะ หอระฆังเนี่ยไปดูกันเนาะ อ่าเราจะพาไปดูใกล้ๆหอระฆัง อันนี้ก็เป็น อีกมุมหนึ่งของ ภายในวัดนี่แหละเนาะ จะเป็นอีกมุมหนึ่ง เหมือนกับว่าเอามา จากโอ่งมังกรเด้ ทำมาจากโอ่งมังกร